สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัล แบบตรงงวดข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน ผลการออกรางวัลสามตัวบนสี่แปดหนึ่ง สองตัวล่างเก้าศูนย์ เลขเด่นงวดวันที่หนึ่งเมษายน สี่เข้าหลักร้อย แปดเข้าหลักสิบบน เก้าเข้าหลักสิบล่าง งวดวันที่สิบหกเมษายนผลการออกรางวัลสามตัวบน ห้าเก้าแปด สองตัวล่างเจ็ดเก้า เลขเด่นงวดวันที่สิบหกเมษายน เก้าเข้าหลักสิบบนหลักหน่วยล่าง ห้าเข้าหลักร้อยบน ในงวดวันที่สองพฤษภาคม เลขเด่น งวดวันที่สองพฤษภาคม สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง เจ็ด ต่อไปเป็นการเทียบแบบข้ามงวด ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นของงวดวันที่สิบหกเมษายน เก้าศูนย์ เข้าสองตัวล่าง สี่ เข้าหลักร้อยบน งวดวันที่สิบหกเมษายน เลขเด่นของงวดวันที่สองพฤษภาคม ห้า เข้าหลักร้อยบน แปด เข้าหลักหน่วยบน เจ็ด เข้าหลักสิบล่าง งวดวันที่สองพฤษภาคม เลขเด่นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ห้า แปด สี่ สาม หก เก้า นำเลขเด่นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่สองพฤษภาคม ชนกับชุดสองตัว สามหก สี่หก หกสี่ เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว สามหกเก้า หกสี่เก้า หกสามแปด สามเก้าห้า เก้าสามสี่ ชุดสองตัว สามสี่ สามห้า สามเก้า หกสี่ หกแปด เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุดสองตัว สามสี่ หกสี่ แปดสี่ เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว สามสี่ สามห้า สามแปด หกสี่ หกห้า หกแปด เทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสี่ตัวคือ สาม สี่ ห้า แปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ